สวัสดีครับวันนี้ก็จะมา แนะนำการดูแลแอร์ให้ยืดอายุการใช้งาน ครับผมขั้นแรกก็น่าจะเป็นการ ล้างฟิลเตอร์ก่อนเนาะอาทิตย์หนึ่งหรือประมาณสัก ครึ่ง ครึ่งหรืออะไรเราก็ดูความเหมาะสมก็แล้วกันนะ เพราะว่า การใช้งานแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันครับตัวนี้ก็ไม่ได้ล้างร่วมน่าจะเป็นเดือนแล้วนะครับผมดูภายในมันดูฟิลเตอร์ที่มันกรองอากาศครับ นี่ครับผมมันรู้สึกว่ามันจะสกปรกอยู่เหมือนกันเนี่ย เห็นไหมจะมีขาวๆมีคราบ มีคราบมีคราบขาวๆอยู่ มีคราบขาวๆอยู่ว่ามันสกปรก ดูการ ฝุ่นเกาะอย่างนี้ต้องทำการน้ำฉีดล้างนะครับเอาน้ำฉีดล้างเอา ควรทำทุกประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งหรือ15วันครับน่าจะเหมาะสมที่สุดครับผม เพราะว่าถ้าสมมุติว่าดูฝุ่นข้างในนี่เห็นไหมมันจะมีเกาะขึ้นมาแสดงว่าแอร์เราเริ่มสกปรกเริ่มตันแล้วครับ ฉะนั้นก็ต้องให้ช่างทำการล้างโดยการ ฉีดน้ำล้าง ฉีดน้ำล้างมีคราบแล้วครับนี่เห็นไหมฝุ่นเริ่มเกาะแล้วผมก็จะล้างอีกภายในสัก เดือนเนี้ยผมน่าจะล้างให้สะอาดนะครับผมโดยการฉีดน้ำแล้วก็จะ ล้างให้ดูว่าการล้างแอร์เป็นยังไงครับแต่เครื่องไม้เครื่องมือต้องพร้อมและต้องมีความรู้ ครับ จะ ถ้าทำเองก็ควรจะศึกษาก่อนนะครับเพราะว่าถ้ามีปัญหาก็ซ่อมไร้ตังค์เหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นของ เซ็นทรัลแอร์นะครับผมตัวนี้เซ็นทรัลแอร์ใช้มา 2-3 ปีสภาพก็ เย็นเย็นดีอยู่ครับผม น้ำยาที่ใช้เป็นเบอร์ R32 ครับผมตัวนี้แอร์ประมาณตัน 12,000 BTU ครับผม แล้วผมก็จะไปล้างฟิลเตอร์ตัวนี้ทุกคนก็น่าจะล้างเป็นเนาะคงไม่ต้องนะครับเปิดน้ำฉีดเลยครับเนี่ยเปิดน้ำฉีดแล้วก็ทิ้งตากในร่มนะครับอย่าตากแดดเดี๋ยวมันกรอบเดี๋ยวอะไรก็หาซื้อลำบากเหมือนกันเดี๋ยวนี้ ครับผมโอเคขอจบแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ